วันนี้พบกับเซลแอล ISUZU LAMPANG อีกแล้วนะคะ เรามีรถสวยมาให้ดูนะคะ รถแต่งหล่อพี่ฟ้าครามเป็นรุ่น 6 ล้อ FR 210 แรงม้า ในส่วนของรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ FR 210 แรงม้า ชุดแต่งก็จะมีเป็นตัวครอบปัดน้ำฝนเป็นสแตนเลสนะคะ เป็นโครเมียมตรงนี้นะคะ แล้วก็แต่งชุดตัวดาวนะคะ แล้วก็กันชนหน้าเป็นแบบยื่นนะคะ เป็นกันชนแบบสแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็ขากระจกก็จะเป็นขากระจกแบบสแตนเลสเหมือนกันพร้อมกับครอบสแตนเลสตรงนี้นะคะ สวยๆกับตรงนี้เลยค่ะ ครอบต้องลายญี่ปุ่นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็คิ้ว เป็นสแตนเลส แล้วก็ตรงนี้มีลวดลายด้วยนะคะ แล้วก็เสริม บันไดทางขึ้นตรงนี้นะคะ บันไดข้างก็เป็นสแตนเลสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระบะ คันนี้คือตรงพื้นอ่ะจะเป็นพื้นสแตนเลส แล้วก็ในส่วนของฝาข้างตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ พื้นเลสเรียกง่ายๆ คือพื้นเลสฝาข้างอลูแต่งชุดตาโล่สแตนเลสแบบนี้นะคะ ความสูงของเขาจะอยู่ที่ 2.1 เมตรนะคะ ความกว้างเขาจะอยู่ที่ 2.36 เมตรนะคะ ส่วนความยาวเนี่ยยาว 6 เมตร 6 อยู่แล้วนะคะ อันนี้ประตูด้านข้างตรงนี้เขาเปิดได้นะคะ กาดมอไซค์ ทรงสวยๆเป็นสแตนเลสค่ะ และตรงนั้นเป็นถังน้ำมันความจุของเราจะอยู่ที่ 200 ลิตรนะคะ ครอบสแตนเลสเหมือนกัน สวยๆกับดุมล้อเป็นรูปดาวค่ะ ชุดแต่งของเขาก็จะมีเป็นแบบลวดลาย ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายแบบอลูมิเนียมเหมือนกัน แล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้ค่ะ ไฟท้ายสวยๆแบบตัวสีลายญี่ปุ่นตรงนี้นะคะ ในส่วนของสีก็จะดูเป็นแบบสีเขาจะเป็นสีพิเศษเป็นสีเกล็ดนะคะ เกล็ดเพชรนั่นเอง แล้วก็มีชุดแต่งท่อเป็นสแตนเลสตอนนี้เขาสามารถทำลายเป็นชื่อของลูกค้าเจ้าของรถนะคะ ก็ประมาณนี้สีสวยๆ พี่ฟ้าครามนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะรถแบบพี่ฟ้าครามคันนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจของรถบรรทุก ISUZU LAMPANG นะคะ หรือว่าทักแชทเข้ามาหาเซลแอลโทรมาสอบถาม เอาเป็นข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อนก็ได้นะคะ